สิ่งเล็กๆ ที่ทำให้เรายังยิ้มได้ บางครั้งชีวิตก็เหมือนเช้าที่อากาศครึ้มฟ้า ฝนทำท่าจะตก ทุกอย่างดูเทาๆ หนักๆ เหมือนจะไม่มีอะไรสดใสให้มองเห็น แต่ถ้าลองสังเกตดีๆ ระหว่างที่เราเดินเล่นในสวน จะเห็นว่ามีดอกไม้ดอกเล็กๆ ผลิบานอยู่ริมทาง หรือได้ยินเสียงนกตัวเล็กส่งเสียงเจี๊ยวแจ้วบนกิ่งไม้สูง สิ่งเหล่านี้แม้จะเล็กจนบางคนอาจมองข้าม แต่มันกลับพอให้เราชะลอฝีเท้า แล้วหายใจลึกขึ้นอีกนิด ผมนึกถึงครั้งหนึ่งวันที่รู้สึกแย่ทั้งวัน เดินผ่านร้านกาแฟเล็กๆ แล้วบาริสต้าจำชื่อผมได้ เขายกแก้วกาแฟมาให้ พลางยิ้มแล้วบอกว่าเหมือนเดิมนะครับ เป็นแค่ประโยคธรรมดา แต่ตอนนั้นมันทำให้ใจเบาลงเหลือเกิน เพราะมันทำให้รู้ว่ายังมีใครสักคนที่มองเห็นเราอยู่จริงๆ บางทีสิ่งที่พยุงหัวใจเราในวันที่โลกดูโหดร้าย ไม่ใช่ความสำเร็จใหญ่โตหรือข่าวดีครั้งใหญ่ แต่อาจเป็นสิ่งเล็กน้อย รอยยิ้มของใครสักคน ข้อความสั้นๆ จากเพื่อนเก่า หรือแม้แต่การได้ยืนมองพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า และถ้ามองดีๆ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้เองที่ทำให้เรายังยิ้มได้ ต่อให้วันนั้นจะไม่ใช่วันที่ดีที่สุดก็ตาม ในโลกทุกวันนี้ที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและการแข่งขัน เราอาจลืมไปว่าความสุขไม่ได้ซ่อนอยู่ที่ปลายทาง แต่มันแอบอยู่ตามทาง รอให้เราเหลียวไปมองเท่านั้นเอง บางทีความสุขก็เป็นเพียงเรื่องเล็กๆ ที่เราเก็บสะสมเอาไว้ในหัวใจ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ฝากติดตาม Bird Life ไว้ด้วยนะครับ ไว้ครั้งหน้า เราจะได้เดินเล่น และเล่าให้ฟังกันอีก